โอเค
อ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่ห้อง ห้าศูนย์หก ของโรงแรมแมนดารินนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องเพนท์เฮาส์ค่ะ เป็นห้องที่วิวเนี่ยสวยมากๆค่ะ สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาตัวเองเลยนะคะ มองไปเนี่ยจะเห็นภูเขาโอ้โหภูเขาใหญ่มาก
ซ้อน
อันนี้หนูเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกแม่
อ่าภูเขาซ้อนได้สวยมาก
ตอนนี้อยู่กับหัวหน้าแม่บ้านนะคะ แล้วก็
เรียกอะไร butler
butler
อืม
แม่คะห้องนี้มีความพิเศษยังไงคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในห้องนะ
สาม สามารถชมวิวชมบรรยากาศซึ่งมีทะเลหมอกได้
ค่ะ ทะเลหมอกอุ๊ย
ใช
แล้วมัน่ยิ่งหน้าหนาวใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะและอากาศจะเย็นตลอดทั้งทั้งที่มีแดด
อุ๊ย ใช่ ตอนนี้หนูก็รู้สึกสบายมากเลยขนาดยืนตากแดดแล้วเนี่ย
สบาย ใช่
อุ๊ย อุ๊ย หนูชอบยืนตรงนี้จริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่คะ แล้วห้องนี้เนี่ยมีห้องนอนกี่ห้อง
ห้องเพนท์เฮาส์ประกอบด้วย
แม่นางเขิน
เป็นห้องนอนสามห้องประกอบด้วยห้องเตียง twin
เตียงทวินส์นะคะ
อือฮึอือฮึ
ว้าวตอนนี้นะคะก็คือแม่เขากำลังเตรียมห้องให้กับลูกค้า
มาห้องนี้ต่อ ใช่มีลูกค้าพัก
เดี๋ยวเราไปดูห้องนั้น
และมีห้องนั่งเล่น
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำเรามีกี่ห้อง
ห้องน้ำใช่ ห้องนั่งเล่น
ห้องน้ำของห้องนั่งเล่นไหน
โอโถง
หนูขอดูห้องนั่งเล่น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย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 ห้องนั่งเล่น
อันนั้นห้องอะไรคะห้องประชุมเหรอคะแม่
อันนั้น ค่ะห้องประชุม
โอ้ย ห้องประชุม โอ้โห ประชุมได้เป็นทีมใหญ่ๆเลยนะเนี่ย ดูประชุมไปก็ดูวิวไปด้วย อื้อหือ
ใช่ ปีกขวาก็จะเป็นห้องนอน
อุ้ย
ส่วนตัวอีกหนึ่งห้อง
ถึงความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะแม่
มีห้องน้ำในตัว
อ๋อ
อือหือมีตู้เสื้อผ้า
ดูสิ ตอนนี้แม่บ้านกำลังเตรียมห้องให้กับลูกค้านะคะแน่ๆคนนี้น่ะ คนนี้น่ะ อยากสัมภาษณ์จังเลยน่ะ
จะมีห้องนอนรวมอีก
ห้องนอนรวมใช่ไหมคะ
หกเตียง
หกเตียง
เป็นห้อง Family สำหรับ
โห
เอ่อเพื่อน
สำหรับเพื่อนที่มา
ใช่ค่ะเป็นเตียงสามฟุตครึ่งทั้งหมด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ยแม่ หนูอยากนอน หนูง่วงมากเลยตอนนี้
อือฮึ
ดูดูแม่นางแม่นางเขาอยาก present ด้วยตอนนั้นจะเป็น
ไม่ต้อง
สวยนะ
ว้าว
เขาสวยมากเขาซ้อนเขาอะ
ใช่ค่ะ เขาซ้อนเขา
ถ้าถ้าตอนเช้าก็จะเป็นทะเลหมอกกับตอนเย็น
อุ้ยทำไมแม่รู้
ใช่ รู้เพราะเราเห็นอยู่
<laughs> โอเค
สวยมาก
แม่คะ ตรงนั้นเป็นอะไรคะแม่
ซีนิคอลเวิลด์สวนน้ำ
ซื้อเข้า
อ๋อสวนน้ำค่ะแลเห็นสวนน้ำที่เดอะกินนารีค่ะ
สวนน้ำ
อืม
ใช่ไหมคะคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่เคยไปเล่นไหม
เคยแล้วค่ะสวยงามค่ะ
<laughs> เฮ้ยห้องแต่งตัวเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ห้องน้ำและห้องแต่งตัวเออ
ว้าย โอ๊ยตายแล้ว ทำไมใหญ่ขนาดนี้
อือฮึ
หนูชอบจังเลย
มีอ่างอาบน้ำด้วย
อ่างอาบน้ำนี่สวยสวีทเนาะ คือตอนเนี้ยหนูเหมือนเดินอยู่ในบ้านหลังหนึ่งใหญ่ๆอ่ะ มันไม่ใช่ห้องพักแล้วอ่ะ
อืม
ดูสิ connect ไปหมดเลย ค่ะ กลับมาที่เดิมของเราแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูเดินอยู่ในห้วงพะวงอะไรสักอย่าง butler ของหนูนะคะ แม่นางขาแม่นางเชิญชวนแขกให้หนูหน่อยเล็ก
ค่ะ อ๋อเชิญลูกค้ามาพักที่โรงแรมแมนดารินของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่นางจะเป็นคนดูแลนะคะทุกซอกทุกมุมเลยโอกาสดีๆ
สวยงามใช่ ทุกซอกทุกมุม
เชิญชวนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม